สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ แฟนยายโดนัทกำลังผ่าฟืนพี่น้อง อาจสิเสียงดังในเด้อจ้ะ กำลังผ่าฟืนไว้ใส่หน้าหนาวปีหน้าพี่น้อง นี่ไปตัดมาวังหัวค่ำหั่นพี่น้อง ตัดมาเป็นท่อนแบบนี้แล้วก็มาใส่เครื่องผ่า สิออกมาแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าผ่าเสร็จแล้วผ่าเสร็จแบบนี้หมดแล้วก็ เอาเสียถุงมาใส่เนาะจ้ะ ถุงมาใส่แล้วก็เอาเรียงไว้ เรียงไว้เทิงก้อนอิฐนี่จ้ะ ฮอดปีหน้าเพิ่นก็แห้ง ก็เอาไป ไว้ตารางบ้านเนาะจ้ะ เอาไปไว้ชั้นใต้ดิน ฮอดหน้าหนาวปีหน้าก็เอามาดัง มาดังผิงจ้ะพี่น้อง เสียงดังแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่า เสียงเครื่องเนาะจ้ะพี่น้อง กองใหญ่เด้อจ้ะเนี่ย บ้านเฮาใส่ ขวัญเนาะจ้ะใส่ขวัญผ่าฟืน อยู่เมืองนอกใส่เครื่องแบบนี้พี่น้อง
Gran, vet du. Hela nere. Det lyser så mycket bra.
ข้างนอกนี่หนาวหนาวแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ก็หนาวจ่อยๆอยู่พี่น้อง ของบ่ใหญ่ ไม้บางชนิดก็สิเหนียวเหนียวแล้วจ้ะ แต่ว่าเป็นฟืนดีลุกโดน ฟืนเมืองนอกแก่นดีดีจ้ะพี่น้องต้นน้อยๆแต่ว่าแก่น จักต้นอิหยังต่อต้นอิหยังแหน่บอกบ่ถูกดอกพี่น้อง มันหลายชนิด แต่ว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ว่า เป็นเชื้อเพลิงที่ดีเลย คือชื่อเขาเจ้าเอิ้นว่าต้นเยิกเนาะจ้ะ ติดไฟง่าย สิเป็นต้นลายๆจ้ะ อยู่ในกล่องนี่บ่มีดอก ฮัลโหล
Ja, vi kan ikke.
Ja, blir det det av det?
Ja, akkurat nå driver jeg på med de her granene, da er ikke det store.
Ja.
Akkurat nå hadde jeg de der granene, det er ikke det store.
เพื่อนบ้านออกมาเล่นนำจ้ะ Sven, der er en stol. Du kan sitte.
Ja, jeg
Ja.
Kasta noe fisk som jeg kjøper.
Å ja, ok.
Ja?
Han går og lager som fiskaloi.
Vent, her, her, ikke det.
เจอไม้เหนียวๆก็สิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง แสงอาจสิบ่พอปานใดเด้อจ้ะ สิผ่าไว้ให้หมดแบบนี้อะพี่น้อง แล้วจั่งมากรอกใส่ถุงทีหลัง เหลืออีกหลายอยู่เด้อนี่ กองบักใหญ่ บ่พอจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตัดไปเผื่อแม่ย่านำ ต้องตัดอีกหลายจ้ะ ทุกปีก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หน้านี้แหละ ก่อนใบไม้มันสิออกเนาะจ้ะ เพราะช่วงนี้ใบไม้มันก็บ่ทันได้ออก ก็สิตัดง่าย คนเมืองนอกตัดฟืนสิตัดช่วงบ่มีใบไม้ที่บ่ทันได้ป่งเด้อจ้ะ บ่คืออยู่เมืองไทย เมืองไทยตัดทุกยามเนาะจ้ะ แล้วคนเมืองนอกเขาเจ้าตัดฟืนเป็นยามพี่น้อง ตัดฟืนช่วงนี้แหละ แทบสิทุกหลังคาเรือน สิเริ่มตัดฟืนผ่าฟืนกันช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวนี่แหละ ไม้มันก็สิโล่ง บ่แม่นโล่งแบบใดล่ะ เอิ้นอิหยังก็โล่ง เออ โล่งแบบผ่าง่ายนะ ก็สิบ่เหนียวจนเกินไปอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ ถ้าต้นไม้ออกใบแล้วมันสิเหนียวจ้ะพี่น้อง แล้วมันก็สิตัดยาก ความหนาวความเย็นเนี่ยเฮ็ดให้ต้นไม้แบบเฮาผ่าง่ายแล้วจ้ะ โล่ง โล่งจากใบไม้แล้วก็เวลาผ่ามันก็สิโล่ง โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ ถ้าไผมักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อจ้ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า จั่งใดก็ขอคนละไลค์ละแชร์แหน่เด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ไปละจ้า